สวัสดีครับนะครับมาผมอีกแล้วที่ผมได้สอนแก้เอ่อ Unity ไปเมื่อโอ้หลายปีที่แล้วนะฮะ นี่เราก็จะมาสอนแก้อย่างอื่นบ้างนะฮะซึ่งผมก็ได้คิดออกแล้ว แล้วก็เป็นปัญหาที่ผมเพิ่งแก้ได้อืมบ่อย เอ้ยที่ที่ผมเพิ่งแก้ได้ เอ่อ เมื่อกี้ครับ ก็นี่ครับ เกมบอย ถ้าหลายๆคนน่าจะรู้จักเกมนี้ครับ นี่อ่านี่ไง ครับ อาจจะแหลกนิดหน่อยนะ เนี่ยเกมนี้ครับ ดู อือหือ อาจจะเป็นเกมในตำนานของใครหลายคนนะครับ ในเกม Boy Advance เนี่ย โอ้ เสียงมันดัง นี่ครับ เข้าไป แล้วก็มันจะมีปัญหาอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ เนี่ย ตรงเนี้ย เนี่ยครับ เมื่อเข้าไปแล้วครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ Game is no running ครับ นี่ the game will not run on this hardware นะครับ จะเป็นอย่างนี้ครับ ซึ่งถึงออกเข้าใหม่มันก็แก้ไม่ได้ครับ ซึ่งผมมีวิธีแก้นะครับ ง่ายๆเลย ไม่ใช่ไม่ก็แก้ได้เลยครับ เข้าที่เกมบอยตรงนี้นะครับ อุ้ย ชิด แล้วก็เข้ามาที่นี่ครับ ส่วนเสริมนะครับปึ๊บ แล้วก็อันที่สามค่าของระบบต่างๆ ถ้าใครเป็นภาษาอังกฤษก็น่าจะ option นะครับ นี่ ชนิดของการบันทึกข้อมูล มันจะปรับเป็นอัตโนมัตินะครับ เราก็ให้เปลี่ยนเป็น อี อี พี ROM นะครับ ได้ให้เราเข้าเกมใหม่นะครับ ไหนดูนี่ได้ไหม แต่ผมจะไม่เล่นนะ ครับ ขี้เกียจ เดี๋ยวปึ๊บผมไปดูของฝรั่งมาเนี่ย โอ้ หาตั้งนาน เข้าใหม่นะฮะเนาะปรับปรับมาแล้วครับ เห็นไหมล่ะครับ เข้าได้ โอเคครับ เป็นอันจบกันนะปิดก่อน ครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ก็มาสอนแค่นี้แหละนะรู้อะไรผมก็จะมาบอกนะ แล้วก็ไม่ต้องขอกันมาล่ะ ไม่งั้นแบบ โอ้ มันจะยุ่งยากลำบาก ผมคิดอะไรได้ ผมก็จะมาสอนวิธีแก้ให้ดูนะครับ โอเค บาย